รายได้ประเภทไหนบ้างที่จะต้องยื่นแบบภงด90นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่มีรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนประจำนะคะ ก็คือตั้งแต่ประเภทที่ 2 ถึงประเภทที่ 8 นะคะ เงินได้ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของค่าจ้างทั่วไปอย่างเช่นเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะ เงินได้ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์สิทธิบัตร เงินได้ประเภทที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเงินปันผลต่างๆ เงินได้ประเภทที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของค่าเช่า เงินได้ประเภทที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของวิชาชีพอิสระ เงินได้ประเภทที่ 7 ก็จะเป็นเรื่องของรับจ้างค่าแรงรวมค่าของอย่างรับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ และถ้าไม่ใช่1ถึง7ก็จะเป็นเงินได้ประเภทที่ 8 นะคะ พวกคนค้าขายออนไลน์ต่างๆค่ะ รายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 1 มกราถึง 31 ธันวาอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราได้รับทั้งปีนะคะ และถ้าสมมติเราเป็นคนโสดนะคะ ที่รับเงินได้เกิน 60,000 บาท เราต้องไปยื่นแบบที่เรียกว่าภงด90 นะคะ ภายใน 1 มกราถึง 31 ธันวาของปีถัดไปนะคะ นี่คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดว่า เอ้ย วันนี้ใครบ้างที่จะต้องยื่นแบบภงด90 ค่ะ และถ้าสมมติอยากรับสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปสาระความรู้ดีๆนะคะ กดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ